อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ฟังคะ ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี ทำการส่งกระจายเสียงด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ จากอาคารที่ทำการสถานีวิทยุกระจายเสียง ภายในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี ตำบลรูสมิลา อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ขึ้น ห้า ค่ำ เดือน ห้า ปีมะแม รายการที่น่าสนใจประจำภาคเช้าวันนี้มีดังต่อไปนี้ค่ะ หลังจากแจ้งรายการแล้ว ท่านจะได้ติดตามรับฟังข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการ จบแล้วจะเป็นรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ หกนาฬิกาสามสิบนาทีรายการสานสัมพันธ์ไทยจีน เจ็ดนาฬิการรับฟังการถ่ายทอดข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีรายการพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แปดนาฬิกาห้านาทีรับฟังรายการทนายคู่บ้าน แปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีรายการเช้านี้ที่รูสมิแล สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบสองนาฬิการายการโลกทัศน์อาเซียน และจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการจากทางสถานีค่ะ ข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการประจำวันนี้มีหัวข้อข่าวดังต่อไปนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเผยช่วงเทศกาลสงกรานต์ประชาชนเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตเข้ารับการรักษาได้ในโรงพยาบาลใกล้ที่เกิดเหตุทุกแห่ง ไม่ต้องกังวลเรื่องการจ่ายเงินล่วงหน้า เทศบาลเมืองปัตตานีจัดงานประเพณีสงกรานต์และวันผู้สูงอายุแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เผยสำรวจผู้หญิงส่วนใหญ่ต้องการให้ภาครัฐบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง เพื่อแก้ไขปัญหาการเล่นสงกรานต์แบบฉวยโอกาสและข่าวคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มอ.ปัตตานี รับสมัครคัดเลือกบุคคลเป็นพนักงานมหาวิทยาลัยตำแหน่งนักวิชาการอุดมศึกษา ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเผยช่วงเทศกาลสงกรานต์ประชาชนเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตอันตรายถึงชีวิต ตามเกณฑ์ของสถาบันแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลใกล้ที่เกิดเหตุได้ทุกแห่ง โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการจ่ายเงินล่วงหน้า โดยเฉพาะในโรงพยาบาลเอกชน ยืนยันโรงพยาบาลทุกแห่งพร้อมด้วยชีวิต ยึดแนวทางประชารัฐประชาชน สงสัยโทรสอบถามสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์ปิยะสกล สกลสัตยาธร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่า นโยบายเจ็บป่วยฉุกเฉินรักษาทุกที่ดีทุกสิทธิ์ เป็นสิ่งที่ประชาชนรอคอยและเป็นนโยบายของรัฐบาล ที่ดำเนินการมาเกือบ ห้า ปีแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จ ทุกฝ่ายได้มีความพยายามปรับในสิ่งที่พอจะเป็นไปได้ ขณะนี้ สาม กองทุน ทั้งสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติกรมบัญชีกลางและสำนักงานประกันสังคม มีความเห็นตรงกันเรื่องระบบเบิกจ่ายที่เหมาะสมตามราคากลางค่ารักษาพยาบาลและอยู่ระหว่างหารือกับโรงพยาบาลเอกชนในเรื่องราคากลางค่ารักษาพยาบาลที่พอจะเป็นไปได้ซึ่งสามกองทุนยอมรับค่าใช้จ่ายที่ต้องเพิ่มขึ้นมาและโรงพยาบาลเอกชนก็พร้อมจะร่วมมือดำเนินการในเรื่องการช่วยชีวิตในช่วงวิกฤตของชีวิตซึ่งเป็นแนวทางของประชารัฐที่รัฐเอกชนและประชาชนร่วมกันทำเพื่อสิ่งที่ดีให้กับประชาชนสำหรับในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะมาถึงนี้ประชาชนหากเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตอันตรายถึงแก่ชีวิตตามเกณฑ์ของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติสามารถเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลใกล้ที่เกิดเหตุได้ทุกแห่งโดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายโดยเฉพาะการจ่ายเงินล่วงหน้าในในโรงพยาบาลเอกชนและให้สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติทำงานเชิงรุกในการเป็นผู้ประเมินเพื่อวินิจฉัยคัดแยกผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตประสานระหว่างโรงพยาบาลรัฐเอกชนให้การรับผู้ป่วยการส่งตัวผู้ป่วยและการจัดหาเตียงหลัง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเป็นไปอย่างราบรื่นส่วนเรื่องระบบเบิกจ่ายที่เหมาะสมตามราคากลางค่ารักษาพยาบาลนั้นจะได้นัดหารือกันอีกครั้งหลังเทศกาลสงกรานต์ประชาชนสงสัยโทรถามสายด่วนหนึ่งหกหกเก้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์ประเพณีไทยที่ดีงามเทศบาลเมืองปัตตานีจัดงานประเพณีสงกรานต์และวันผู้สูงอายุแห่งชาติขึ้นเป็นประจำทุกปีโดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันสงกรานต์ตรงกับวันพุธที่ สิบสาม เมษายนกิจกรรมเริ่มตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นวิธีทำบุญตักบาตรการบริจาคสิ่งของแก่สถานสงเคราะห์เด็กปัตตานีเวลา แปดนาฬิการ่วมส่งน้ำพระพุทธรูปและรดน้ำขอพรผู้สูงอายุณบริเวณลานศิลปวัฒนธรรมถนนสายบุรีเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีชมขบวนแห่สงกรานต์จากหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐเอกชนที่ตกแต่งอย่างสวยงามแห่รอบเมืองปัตตานีและรับประทานข้าวยำแจกฟรีที่ถนนข้าวยำหรือถนนมะกรูดพร้อมร่วมเล่นน้ำสงกรานต์สาดน้ำคลายร้อนกับอุโมงค์น้ำพุที่ยาวที่สุดในประเทศไทยสนุกสนานกับม่านน้ำตกและปาร์ตี้โฟมที่ถนนข้าวยำ นายพิทักษ์ก่อเกียรติพิทักษ์นายกเทศมนตรีเมืองปัตตานีกล่าวว่าเทศบาลเมืองปัตตานีมีความพร้อมทุกด้านในการจัดกิจกรรมต่างๆโดยเฉพาะการเล่นน้ำสงกรานต์ที่ถนนข้าวยำที่จัดขึ้นเป็นปีที่สิบเป็นที่ยอมรับกล่าวถึงอีกถนนหนึ่งในประเทศไทยที่มีประชาชนมาเล่นน้ำกันเป็นจำนวนมากในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้เพิ่มความยาวของอุโมงค์น้ำพุจากเดิม สี่ร้อยห้าสิบ เมตรเป็น หกร้อยห้าสิบ เมตรเพื่อให้ยาวตลอดทั้งสองฝั่งถนนมะกรูดหรือถนนข้าวยำนับเป็นอุโมงค์น้ำพุที่ยาวที่สุดในประเทศไทยรวมทั้งได้ทำม่านน้ำตกที่สวยงามบริเวณทางด้านหน้าทางเข้าถนนข้าวยำด้วยพิเศษสุดเป็นครั้งแรกของเมืองปัตตานีในปีนี้เทศบาลเมืองปัตตานียังได้รับการสนับสนุนเครื่องเล่นปาร์ตี้โฟมจากนายพานุอุทัยรัตน์ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อเพิ่มเติมความสุขสนุกสนานให้กับชาวปัตตานีจึงเป็นการจัดงานสงกรานต์ที่สามารถช่วยประหยัดน้ำได้ตามนโยบายของรัฐบาลนอกจากนี้ยังมีการแสดงดนตรีและกิจกรรมการประกวดภาพถ่ายสงกรานต์ชุ่มฉ่ำถนนข้าวยำปัตตานีด้วยเพื่อให้การเล่นน้ำสงกรานต์ของชาวปัตตานีเป็นไปด้วยความสุขสนุกสนานและปลอดภัย ที่บริเวณถนนข้าวยำ เทศบาลเมืองปัตตานีได้ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายประกอบด้วย สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปัตตานี ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดปัตตานี สรรพสามิตพื้นที่ปัตตานี สำนักงานประชาคมงดเหล้าปัตตานี และตำรวจภูธรเมืองปัตตานี ร่วมรณรงค์ให้การเล่นน้ำสงกรานต์สนุกสุขใจปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์ และขอให้ทุกท่านเล่นน้ำด้วยความสุภาพตามประเพณีไทยที่ดีงาม ส่วนผู้ที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวต่างจังหวัด ขอให้เพิ่มความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง ให้ตรวจตราความเรียบร้อยภายในอาคารบ้านเรือนทั้งประตูหน้าต่าง น้ำ ไฟ แก๊ส ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน และขอให้มีความสุขปลอดภัย เดินทางโดยสวัสดิภาพตลอดช่วงเทศกาลสงกรานต์ นักวิชาการระบุการสำรวจผู้หญิงส่วนใหญ่ต้องการให้ภาครัฐบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง เพื่อแก้ไขปัญหาการเล่นสงกรานต์แบบฉวยโอกาส นางสาวจรีศรีสวัสดิ์ฝ่ายส่งเสริมภาคีเครือข่าย มูลนิธิหญิงชายก้าวไกลเปิดเผยผลสำรวจทัศนคติผู้หญิงไทย ต่อเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวนกลุ่มตัวอย่างผู้หญิง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ราย อายุระหว่าง สิบถึงสี่สิบ ปีในกิจกรรมรณรงค์กระตุ้นความปลอดภัยในเทศกาลสงกรานต์ภายใต้แนวคิดแฮปปี้สงกรานต์ไม่มีเหล้าไม่ลวนลามไม่รุนแรง ซึ่งจัดโดยสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสว่าเกือบทั้งหมดเห็นว่าไม่ควรฉวยโอกาสลวนลามช่วงสงกรานต์และควรมีมาตรการควบคุมป้องกัน นอกจากนี้ยังพบกลุ่มตัวอย่างเกินครึ่งเคยถูกฉวยโอกาสลวนลาม ทั้งนี้สิ่งที่ต้องการเรียกร้องให้ภาครัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งทำคือการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง มีมาตรการทางกฎหมายที่ชัดเจน มีหน่วยงานรับแจ้งความในพื้นที่เล่นน้ำและจัดพื้นที่เล่นน้ำอย่างปลอดภัย รวมถึงยังพบว่าส่วนใหญ่รู้ว่ามีกฎหมายเช่นการห้ามดื่มบนรถ การขายสุราให้เด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี แต่เรื่องที่ยังรู้น้อยคือกฎหมายห้ามขายเร่ การขายให้คนเมาครองสติไม่ได้ อย่างไรก็ตามผลสำรวจสะท้อนชัดเจนว่าผู้หญิงรับไม่ได้ หากมีการลวนลามการฉวยโอกาสจากเรื่องแบบนี้ จึงควรเคารพสิทธิในเนื้อตัวร่างกาย และรัฐบาลโดยเฉพาะกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ต้องเร่งรณรงค์ให้สังคมตระหนักในประเด็นการให้เกียรติกัน และข่าวสุดท้ายประจำวันนี้นะคะ เป็นข่าวคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มอ.ปัตตานีรับสมัครคัดเลือกบุคคล เป็นพนักงานมหาวิทยาลัยตำแหน่งนักวิชาการอุดมศึกษาค่ะ ด้วยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี มีความประสงค์จะรับสมัครคัดเลือกบุคคล เป็นพนักงานมหาวิทยาลัยจ้างด้วยเงินงบประมาณแผ่นดิน ตำแหน่งนักวิชาการอุดมศึกษาจำนวนหนึ่งอัตรา คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งของผู้สมัครได้รับปริญญาตรีทางบัญชีหรือพาณิชยศาสตร์ ที่สภามหาวิทยาลัยรับรอง และมีความเหมาะสมตรงตามลักษณะงานที่ปฏิบัติ เปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้ในวันและเวลาราชการ สนใจยื่นใบสมัครได้ด้วยตนเอง ณ งานการเจ้าหน้าที่สำนักงานเลขานุการ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง เก้า แปด การที่จะทำงานให้มีประสิทธิผลและให้ดำเนินไปได้โดยราบรื่นนั้นจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องทำด้วยความรับผิดชอบอย่างสูงไม่บิดเบือนข้อเท็จจริงไม่บิดเบือนจุดประสงค์ที่แท้จริงของงานสำคัญที่สุดต้องเข้าใจความหมายของคำว่าความรับผิดชอบให้ถูกต้องพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณหอประชุมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วันศุกร์ที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบเก้าจบข่าวพรพิมลอุไรรัตน์อ่าน